อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ มาเจอกับครู Zuกีรออาตีเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ครู Zuขอนำเสนอเทคนิคการออกเสียงพยัญชนะแบบง่ายๆค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปวิธีการฝึกออกเสียงพยัญชนะแบบฉบับกีรออาตียมท เป็นแนวทางหนึ่งที่สามารถนำไปใช้เพื่อพัฒนาการอ่านอัลกุรอานได้ อินชาอัลลอฮ์ วิธีการก็คือเราจะทำตัวที่เป็นสุกูลเนี่ยให้มีเครื่องหมายก่อน จากนั้นให้เราฝึกอ่านให้ถูกต้อง แล้วเราค่อยทำให้เป็นสุกูลอีกครั้ง เรามาฝึกกันนะคะ ฮัมซะห์ อาอา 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 อะ อาอา อาอา อะ อ้าปากกว้างเสียงแข็ง บะ อาบะ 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 ปิดแล้วเปิด มีเสียงสะท้อน ตา อาตา อาตา อัต อาตา อาตา อัต ปลายลิ้นแตะที่โคนฟัน พ่นลม ซา อาซา อาซา อัส อาซา อาซา อัส แลบลิ้น พ่นลมผ่านลิ้น จีม อาจา อาจา อาจ อาจา อาจา อาจ กดลิ้น มีเสียงสะท้อน ตัวฮะ อาฮะ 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 อะฮ อาฮะ อาฮะ อะฮ อ่านปกติ พ่นลม ขอ อาโค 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 อัค อาโค อาโค อัค น้ำเดือด พองปาก พ่นลม ดาล อาดา อาดา อาด อาดา อาดา อาด ลิ้นแตะเพดาน มีเสียงสะท้อน ซาล อาซา อาซา อัซ อาซา อาซา อัซ แลบลิ้น พ่นลมผ่านไรฟัน รอ อารอ อารอ อัร อารอ อารอ อัร ลิ้นรัว พองปากเมื่อเสียงฟัตฮะห์และดอมมะห์ ซาย อาซา อาซา อัซ อาซา อาซา อัซ ลิ้นอยู่ใน พ่นลมผ่านไรฟัน ซีน อาซา อาซา อัส อาซา อาซา อัส ลิ้นอยู่ใน พ่นลมผ่านลิ้น ชีน อาชา อาชา อัช อาชา อาชา อัช ลมออกก่อนเสียงเหมือนไล่ไก่ ซอด อาซอ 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 อัส อาซอ อาซอ อัส เหมือนซีนแต่ต้องพองปาก ดอด อาดอ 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 อัด อาดอ อาดอ อัด ลิ้นกดเพดาน พองปาก ปากเปิด ตอ อาตอ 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 อ่านเหมือนตะ แต่ต้องพองปาก มีเสียงสะท้อน ซอ อาซอ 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 อัซ อาซอ อาซอ อัซ อ่านเหมือนไซ แต่ต้องพองปาก ไอน์ อาอา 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 อา อ่านปกติ เสียงนุ่ม กอยน์ อากอ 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 อัก อากอ อากอ อัก น้ำเดือด พองปาก ฟา อาฟา อาฟา อัฟ อาฟา อาฟา อัฟ ฟันบนแตะริมฝีปากล่าง พ่นลม กอฟ อากอ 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 อ่านเหมือนกาฟ แต่ต้องพองปาก มีเสียงสะท้อน กาฟ อากา อากา อัก อากา อากา อัก ลมออกที่โคนลิ้น พ่นลม ลาม อาลา อาลา อัล อาลา อาลา อัล ลิ้นแตะเพดาน ลมอยู่ที่ลิ้น มีม อามา อามา อัม อามา อามา อัม เปิดแล้วปิด นูน อานา อานา อัน อานา อานา อัน ลิ้นแตะเพดาน ลมอยู่ที่จมูก วาว อาวา อาวา เอา อาวา อาวา เอา ริมฝีปากแหลม ฮะ อาฮะ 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 อะ อาฮะ อาฮะ อะ อ้าปากกว้าง พ่นลม ยะ อายะ อายะ ไอ อายะ อายะ ไอ ลมจากกลางลิ้น ปากฉีก จบคลิปนี้แล้ว หวังว่าทุกคนจะฝึกกันได้นะคะ หากคลิปที่ครูซูทำเป็นประโยชน์สามารถพัฒนาการอ่านอัลกุรอานของทุกคนได้ ก็ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ยะซากุมุลลอฮุคอยรอนที่รับชม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์